สามสิบชุดแจกด้วยค่ะมหาราเหนียวหมูรวมห้าสิบห่ออ่ะแล้วนะคะหมูห้าสิบได้เหนียวหมูสามสิบค่ะ ซี เอฟ หมูรวมห้าสิบค่ะสี่ร้อยแปดสิบกล่อง
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยมีแฟนคลับเอ่อใจจิตและคุณแจ๊ดเนี่ยคุณมาสั่งส้มตำเขาไว้เนี่ยเพื่อไปบริจาคร่วมกับมหาราณีเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสวัสดีเขาอยากเขาอยากขอบคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่ได้รับออเดอร์ไปสี่ร้อยชุดใช่ไหม
ดีใจมากเลยครับผม ปกติขายของเงียบมากเลยครับช่วงนี้
ครับสู้สู้สู้
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊ค
สู้ๆ อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้มีร้านข้าวขาหมูอันนี้เมียคุณก็สั่งนี่ได้ออเดอร์ไปเท่าไหร่นะคะสี่ร้อยแปดสิบออเดอร์คุณลุงกับคุณป้าพี่แจ๊ดมาให้กำลังใจเลย บอกคุณแม่ต้องสู้นะ <laughs> คุณแม่ต้องสู้นะอ่าเดี๋ยวเราไป
เข้าห้องน้ำมาไปที่ฝักบัวแล้วเปิดน้ำยังสู้เราจะบอกให้เราสู้สู้แม่ต้องสู้ด้วย
<laughs> อ่ะคุณลุงเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมวันนี้ดูท่าคุณลุงแบบเหนื่อยมาก คือรับออเดอร์ไปลุงแบบว่าท่าเหนื่อยมาก <laughs> สู้ๆนะคะคุณป้าค่ะขอบคุณมากค่ะ แจ๊ดเอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอาร้อยชุดเดี๋ยวคุณแจ๊ดสั่ง พี่หนึ่งร้อยชุดนะแล้วขายดีไหมช่วงนี้เงียบเลยอ่ะนี่พี่แจ๊ดช่วยซื้อหนึ่งร้อยชุด <laughs> ตัวจริงมาเลยหนึ่งร้อยชุด สี่พัน บาทเนอะ อะไรนะแจ๊ด
ชุดเท่าไหร่
ชุดละสี่สิบ
ไม่ชุดที่เขาใส่อยู่อะเท่าไหร่
ชุดที่ป้าใส่อยู่เท่าไหร่นางจะซื้อทั้งชุดเลย <laughs> ช่วงนี้ลำบากไหม
ลำบากขายไม่ค่อย นี่
ลำบาก
เป็นเพราะแล้วมันเป็นเพราะใครอ่ะ
เป็นเพราะใคร
ตอบตรงไหม
เขาถามให้ตอบตรงๆไหมแจ๊ดมึงเอาเลยตอบตรงไหมอ่ะ <laughs> ตอบตรงๆได้ไหมตอบได้ ตอบได้
ใช่มันเป็นเพราะโควิดนั่นแหละ
เออ คิดไกลเลย ป้าบอกจะให้ตอบตรงๆไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวข้ามถนนไปแล้วนะคะอันนี้นะคะร้านข้าวมันไก่เออตายฮะสวัสดีค่ะเน่เน่เน่ร้านข้าวมันไก่เน่อันนี้พี่เจ้าของร้านนะคะคนทำเองสวัสดีคุณแจงจิตนะคะเมื่อกี้คุณแจ๊ดเดินออกไปแล้ว ได้ได้ไปได้ได้ไปกี่ชุดนะสี่ร้อยกว่าชุด วันนี้กี่ชุดวันนี้เราทยอยไปกี่ชุดคะ
วันนี้ร้อยร้อยชุดค่ะ ร้อยกล่อง
วันนี้ร้อยชุด
ค่ะ
คือวันนั้นที่ไลฟ์เนี่ยแจงจิตตกใจ เปิด เปิดกล่องมาแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เยอะมาก
<laughs>
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็แย่อะค่ะ
โอ้โห
แบบว่ามันก็โดนทุกคนอะนะคะแต่ว่าเราก็ต้องสู้อะค่ะ
ใช่ อ๋อ แล้วนี่ก็คือว่าปิดมานั่งไม่ได้ปกตินั่งทานได้ที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติก็จะนั่งทานที่ร้าน แล้วก็จะมีเด็กนักเรียน ช่วงนี้เด็กนักเรียนก็ปิด พวกเราก็ยิ่งแบบ
ไม่มีไอ้นี่เลย
ใช่ค่ะ
สู้ๆเนอะแล้วก็
ค่ะ
ขายถูกมากเลย สี่สิบบาท สี่สิบห้าบาท
อ๋อ ค่ะ มันเป็นราคาที่แบบว่ากินง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สูงเกินไป ถ้าเราไม่ถึงใจเขาใจเราอะค่ะ
อ๋อ แล้ววันนั้นได้ออเดอร์มาตกใจเลยไหมป้า
ตกใจมากเลยค่ะ นอนอยู่น้องเขามาปลุก โอ้โฮ เหมือนฝันเลย
<laughs> โอ้จ้างดูสิ โอ้ว่าเหมือนฝันเลย
ใช่ แบบนอนอยู่น้องเขาบอกป้าคะ แล้วเราก็ทีแรกก็งงเหมือนกันเนี่ยจะมีออเดอร์มาป้านี่นั่นนู่น ยังคิดบอกโอ๊ยใช่จริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขามาเขามาแกงหรือเปล่า ไม่ได้แกงใช่ไหม
ใช่ กลัวจะโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอน้องเขาให้ดูโทรศัพท์ อ๋อๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเออโอเค
เออ พอเขาบอกว่าเป็นแบบแม่แจง แม่แจงกับพี่แจ๊ดมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใจด้วยนะคะสู้ๆนะคะ
ดิ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สู้ๆนะคะ ขอให้ขายดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะต้องไปไหน เดี๋ยวจะได้มาสั่ง เพราะว่าร้าน
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ร้านข้าวมันไก่โค้งบดินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ของคุณแจงของคุณแจงห้าสิบชุดนะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนเอาไปแจกให้ที่เอ่ออะไรนะแคมป์คนงาน
ค่ะ
สู้ๆนะคะอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณแจง
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะป้าเดี๋ยวให้ทีมงานยกไปขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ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 
ดีค่ะ
วันนี้มาสามร้อยชุดพอไหมคะ
พอค่ะพอดีให้มาลงที่ให้มาลงจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นมันจ่ายที่สองจุดอ่ะตรงนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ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 
เพราะว่า
อันนี้เราลงจุดตรงนี้
จุดหนึ่งให้ลงจุดนี้ แต่จุดที่นู้นคือว่าเขามีการไอ้เนี่ยกันอยู่
อ๋อ ก็เดี๋ยวทางนี้ไปไปกระจายเองใช่ไหมคะ
ก็เลยว่าจุดนี้ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอดีที่เอามาหน้าสามร้อยใช่ไหมคะใช่จ้ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอดีจุดตรงหนูมันคนประมาณแปดสิบคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลยหนูก็เอาไปช่วยคนที่เขาไม่มีกินเลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะหนูคุยแล้วค่ะ คือว่าหนูเอามาจุดตรงนี้เยอะแล้วก็เอาไปแบ่งแบ่ง
เอาไปแบ่งใช่ไหมทางนี้เดี๋ยวเราไปแบ่งเองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
คนที่เขาไม่มีไม่ไม่ไม่มีเลย
ค่ะไม่มีค่ะ วันนี้หนูก็เอาไปช่วยแล้วค่ะ ชุดหนึ่งค่ะ
อืม
พม่าค่ะไม่มีอะไรกินเลย หนูเข้าไปดูเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
คือเมื่อวานก็ข้าวกล่องพอดีบริษัทหนูเข้ามาเหลือ
อ่าฮะค่ะ
เพราะว่ามันเหลือคนใช่ไหมคะ มันมันเกินหนูก็เอาไปแบ่งคนที่ไม่มีค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ ถ้าไปขาดเหลือ แล้วมีตรงไหนที่ขาดเหลืออีกไหมคะเพราะว่า
หนูก็เดิน หนูก็ขับมอเตอร์ไซค์เดินถามตลอดอะค่ะ
อ๋อตอนนี้เอาไปกระจาย
แต่หนูได้แล้วค่ะสองจุดค่ะ จุดซอย
ค่ะ
ซอยสิบแปดหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
สุขุมวิทร้อยหนึ่งซอยสามสิบเจ็ดค่ะ
อืม
หนูก็เอาเข้าไปแล้วค่ะ
อันนี้ที่ไม่มีเลย อันนี้อยู่กันทั้งหมด แปดสิบ ชีวิตใช่ไหม
ค่ะแปดสิบชีวิตตั้งเด็กค่ะ
แปดสิบคน อ๋อ แล้วก็เด็กๆ
รวมเด็กด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็จะมีที่แบบว่ามีแซนด์วิช แล้วก็มีเอ่อข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวเหนียวส้มตำ
ค่ะ
อ่า ก็อันนี้ก็จะมีแบบว่า รู้จักพี่แจ๊ดไหม
รู้จักค่ะ
อ่า พี่แจ๊ดกับพี่แจงที่เขาเป็นสามีภรรยากันอะค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเขาอะร่วมกับพัด แล้วก็เดียก็คือว่าเราทำโครงการขึ้นมาสำหรับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่เขาขายของไม่ได้เนอะช่วงนี้ แล้วเราก็เลยแบบเออสั่งสั่งสั่งของมากับพวกเหล่ามหาราณีอะไรอย่างนี้ อ่า ก็คือลูกค้าที่ร้านนี่แหละ ปรากฏว่าเขาก็เลยสั่งอาหารเนี่ยมาก็คือค่อนข้างเยอะ อ่า ที่จะมาช่วย แล้วตอนนี้เราก็เรียกอาหารที่แบบแคมป์คนงานที่แบบออกไปไหนไม่ได้ตอนนี้ แล้วก็ไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีพอ <laughs> แล้วเราก็เลยแบบว่าเออเป็นตัวแทนวันนี้ก็เลยเป็นตัวแทนนะคะสำหรับที่แบบว่าเราเออของร้าน Grease House อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วพัดซังก็มาเป็นตัวแทนของแจงจิตกับพี่แจ๊ดด้วย เอาอันนี้ค่ะมาบริจาคให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นคนส่งต่อมอบให้ต่ออีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องว่าสู้ๆนะคะ อันนี้
ค่ะเหมือนกันค่ะสู้ๆเหมือนกันนะคะ
<laughs> สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวยกไปเลยค่ะ
นี่เอาลงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูขออนุญาตเอาลงเองนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี ค่ะ วันนี้จากที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ที่ออกจากบ้านมาแล้วก็ไปช่วยเหลือก็คือว่าไปซื้อของไปรับของที่เราเคยจัดก็คือจัดจัดกิจกรรม ต้องบอกว่าจัดกิจกรรมก็คือว่าระหว่างพัดซังกับแจงจิตสองคนเนี่ยคือตอนนั้นน่ะเมื่อสักวีคที่แล้วเนี่ยเรามาไลฟ์ขายอาหาร ขายอาหาร ขายอาหารเลยให้ผู้ประกอบการที่แบบว่าได้รับผลกระทบจากโควิด คือขายอาหารไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายพัดและแจงจิตเนี่ยก็คือมาไลฟ์ถ้าใครได้เห็นวิดีโอและได้คลิปดูดูที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าเราไลฟ์ขายของก็คือว่าตรงนี้ทำไมถึงทำโครงการนี้ขึ้นมา เพราะว่าหนึ่งได้ประโยชน์สองทางหนึ่งก็คือว่าในส่วนของผู้ประกอบการที่ขายอาหารไม่ได้ที่ได้รับผลกระทบเลยต้องปิดร้านแล้วมีวัตถุดิบเหลือสองก็คือให้คนที่เขาไม่มีวันนี้ทุกคนต้องหยุดงานอย่างเช่นวันนี้เรามาที่แคมป์คนงานเนี่ยค่ะคือทุกอย่างมันถูก stop หมดเลยค่าจ้างแรงงานเขาไม่มีแล้วก็คือออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าทุกคนต้องอยู่แต่ในนี้กักตัวอยู่แต่ในนี้ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาบริจาคให้วันนี้ก็ทั้งหมดข้าวกล่องวันนี้มีอะไรบ้างมีข้าวขาหมูมีข้าวมันไก่มีชุดส้มตำมีแซนด์วิชทั้งหมด สามถึงสี่ร้อย ชุดเนี่ยค่ะตรงนี้มีแปดสิบคนแต่ตอนนี้แคมป์นี้มีแปดสิบคนเขาบอกบอกว่าเขาเนี่ยจะเอาไปกระจายให้แคมป์ที่อยู่ต่างๆเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนี้และก็มีบางจุดที่มีคนที่ติดเชื้อมีคนที่ติดเชื้อโควิดแต่ออกไปไหนไม่ได้คือต้องเรียกว่าอยู่ต้องอยู่กักตัวแบบนั้นเขาก็อาสาที่จะไปแจกให้ตรงนี้พัดบอกเลยว่า ถ้าไม่มี ลูกค้าเหล่ามหาราณีและก็ไม่มีโครงการนี้ก็คงโครงการที่พัดซังและแจงจิตเนี่ยที่ตั้งใจที่จะทำเพื่อช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการและผู้ที่ถูกได้รับผลกระทบจากโควิดตรงนี้เนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณอย่างมากเลยต้องขอบคุณลูกค้ามหาราณีของพัดนะคะต้องลูกค้าของมหาราณีเนี่ยคือลูกค้าของ GREASEHOUSE เนี่ยช่วยกันยัดบี้ขยี้ราคาแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนสินค้าพวกนี้แล้วก็ทำให้มีแบบว่านี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งหลายคนบอกว่าเอ้ยมาทำแบบนี้กังวลไหมจะหิวแสงหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าคือแบบว่าอยากดังหรือเปล่าคือแบบพัดบอกเลยว่าตรงนี้ไม่มีเลยวันนี้พัดขอเป็นตัวแทนของทุกๆท่านเพื่อมาบริจาคของตรงนี้และไอ้เรื่องหิวแสงเนี่ยพัดบอกเลยว่า GREASEHOUSE เนี่ยทำมาโดยตลอดอยู่แล้วเราทำมาโดยตลอดอยู่แล้วเรื่องการกุศลไม่ว่าจะเป็นแบบโรงพยาบาลครั้งก่อนแล้วก็ รายได้ที่เรายัดบี้ขยี้กระเป๋าขึ้นมาเนี่ย เราก็ไปซื้อรถโรงพยาบาลรถให้พยาบาลรถให้โรงพยาบาลซื้อเครื่องมือการแพทย์ต่างๆอันนี้เป็นส่วนแค่เล็กน้อยถ้าถามว่าแบบเฮ้ยจะมาสร้างกระแสตรงนี้ไม่มีเลยค่ะอันนี้ยินดีดูแบบช่วยด้วยจากใจและพัดก็เป็นตัวแทนของเหล่ามหาราณีของลูกค้าของ GREASEHOUSE เนี่ยเพื่อที่จะแบบว่ามาช่วยในสิ่งที่แบบว่าขาดแคลนในสิ่งที่แบบว่ามันไปไม่ถึงตรงนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกๆท่านจริงๆที่แบบว่ามาช่วยเหลือกันตรงนี้แล้วก็ร่วมมือร่วมใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะในยุคตรงนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนลำบากลำบากด้วยกันหมดเลยพัดอยากให้กำลังใจทุกคนจริงๆและใครที่ประสบปัญหาใครที่ประสบปัญหาว่าวันนี้ค้าขายไม่ดีมีปัญหาคือติดขัดทางด้านอะไรทิ้งไว้เลย inbox ไว้เลยว่าแบบและก็ใครที่บอกว่ามีสถานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นที่เขาขาดแคลนที่เขาไม่มีแบบว่าอาหารไม่มีใครหน่วยงานเข้าไปถึง inbox เอาไว้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพเลยค่ะทางเราเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะตั้งเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกองทุนของ GREASEHOUSE ขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังทำเป็นกองทุนของ GREASEHOUSE ขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรที่แบบติดขัด คอมเมนต์ลงมาใต้ภาพ ใครที่อยากขายอาหารขายของแล้วทำไม่ได้ ทางเราจะเป็นคนช่วยขายให้นะคะ ฝากไว้ตรงนี้นิดนึง วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ